ภายในคลิปนี้จะเป็นส่วนของการเล่น gameplay ของผมในกิจกรรม patch สี่จุดแปด การผจญภัยในโลกในนิทาน ที่จะเป็นการมัดรวมมั่วตัวถั่วเหลือง อันเนื่องมาจากความขี้เกียจส่วนตัวของเจ้าของช่องเป็นแน่แท้ จึงเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมา เพราะไม่อยากตัดแบ่งหลายคลิปอะนะ และบางคลิปอาจจะมีเสียงเบาบ้างดังบ้าง ซึ่งถ้าไหนเบาก็ตีความได้เลยว่าผมง่วง ซึ่งมันจะเป็นไงก็ไปดูกัน เป็นการเริ่ม quest ที่ไม่ต้องทำอะไรเลย อยากทำ quest เหรอเดี๋ยว warp ให้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในป่าที่ไร้ซึ่งสายฝน เปลี่ยนทีมแป๊บ เหมาะกับการสำรวจทีมนี้ แมวแมวกระโดดเหมือนกัน กระโดดเหมือนกบเลย เราเป็นผู้กล้าช่วยเหลือชาวบ้านในป่า ดูซิไหนหัวก๊อกอยู่ไหน มันน่าจะไหวชิว ไหลมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หมุน เย่อ่ะ หมุนอย่างไวเลย หมุน เย่ หมุน เย่ ปล่อยน้ำมหัศจรรย์แวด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  step นี้แล้ว ระดับการทำแก้ puzzle อะไรมามากมายทั่วทั้งเทเวศไหวชิวอ่ะบอกเลยหนึ่งที่ผ่านไป ต่อไปขวาร้ายซ้ายดีแงบเปิดกล่องแป๊บ ใจเย็นใจเย็น แงม thank you อ่าอย่าลืมเลียนแบบจังหวะการเต้นรำด้วยล่ะสองสามสี่ห้าสามสี่ สองสามสี่สองสามสี่ระดับนี้เบเบเกือบไม่รอดโอเคลองดูที่อะไรอ่ะแงบแงบ เอื้อจมน้ำโอเค แงบมีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหมครับผมอ่าคนทำเกมครับมีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหมครับขอยากกว่านี้ได้ไหมครับ แงบ แงบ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 อ่าแงบแงบ แงบแงบแงบแหมไหวชิวเรียบร้อยว้าวมีอะไรสำรวจเยอะแยะเลยเรามาดูกันดีกว่า quest เจ้าหญิงแห่งผืนป่าทำอะไรตามเจ้าหญิงมา ไหนดูซิระบบทดสอบมียากกว่านี้ไหมอ่ะ นี่อ่ะปึ๊บบู เดี๋ยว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 ตกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กลับมา ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปไหวชิวมานี่ เรียบร้อยไปนู่นมานี่ เปิดพัดลมไป ไหวชิวอ่ะ บททดสอบสุดท้าย เอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนูมาอย่างเยอะเลยไหวชิวอ่ะครับ ดีแล้วจัดทีมมาถูกเรียบร้อย ดูซิเขาจะให้เราทำอะไรก็น่าจะเกี่ยวกับการแข่งขันการแข่งขันทดสอบความเร็วปุ๊บ อ่าเงียบเงียบไกลเอ้ยไกลไปเพื่อนงึบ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 อ่าโดดเลยเพื่อน ต้องไปตรงนู้นใช่ไหมอ่าไปอ่ะแงบ แงบอ่าเป๊ะมียากกว่านี้ไหมอ่ะ มันง่ายไปมันดูถูกผมไปนี่ฝึกฝนนะไหนดูสิ งับ งับ งับเรียบร้อยแค่นั้นน่ะก็แค่นั้นละมั้ง มันจะมีกบที่ได้แชมป์แต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองได้แชมป์เพราะว่ามีคนที่เก่งกว่าแต่เขาแค่ไม่มาแข่งนั้นแล้วเราต้องไปโน้มน้าวให้ไอ้กบตัวนั้นมาแข่งให้ให้จงได้ครับผม เหมือนเขาจะยังไม่ยอมมาแข่งในการคุยกับเขารอบแรกนะ ตามไปต่อตามตื้อ ต้องตามตื้อต่อไป อื้อโดนลากไปแวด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 อื้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงี้ยว เงี้ยวแวว ปีกกากจังวะ ไม่ปีกเป็นกระโปรงอย่างนั้นน่ะ มาข้าววันเสร็จ แน่ quest ก็จะขึ้นมา ไปแล้วก็จะไปช่วยอาณาจักรนี้ไว้ครับผมจากอะไรก็ไม่รู้ ไปไปที่ถ้ำหวยหวน มาลุยกันดีกว่าเพื่อตามหาความจริง ไม่ใช่สิ อ่า ต้องเปิดตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหญิงก็ไปนู่นปึ๊บ บินไป ไว้ชิว นี่ไง เปิดแล้ว ไป อักษรรูนโบราณ ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่าไง ไปลุยกันต่อ ไปกันต่อ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวอะไร บททดสอบสุดท้ายนี่กันเลย ไปชิวอยู่เลยงับอะไรก็ต้องเปิดพัดลมก่อนนะ เปิดพัดลม เปิดพัดลมตรงนี้ต่อ ใช่ไหมอันนี้คือพัดลมใช่ไหมอ่า ต้องเปิดพัดลมให้เสร็จก่อน ขึ้นไปนู่น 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 อันนี้ทำอะไร อ๋อ นี่ไง ได้ละ ไป อ่า แล้วขึ้นตรงนี้ป่ะ อ่า นี่ไง เบเบ้ครับผม เบเบ้ ไปกันต่อ เหมือนว่าบททดสอบจะยังไม่หมด อ่า เปิดพัดลมก่อน โอเค น่าจะถูก เรียบร้อย อ่า ถ้าจะได้สรุปจากเนื้อเรื่องก็คือเจ้ากระรอกกับเจ้า ไม่ใช่ดิ สรุปจากเนื้อเรื่องก็คือเจ้ากระรอกบินกับเจ้ากบนั้นมาตามหาวิธีการช่วยอาณาจักร ซึ่งมันก็มีคนตามหามาก่อนหน้าพวกเขาแล้วก็คือแชมป์คนก่อนกับ อ่า เจ้าหญิงคนก่อน ซึ่งเขามาติดอยู่ที่ถ้ำนี้แล้วไม่ได้กลับออกไป ซึ่งก็เป็นเพราะว่าเขานั้นมาตามหาวิธีการช่วยอาณาจักร ซึ่งมันก็ไม่มี แต่เขานั้นทำได้เพียงแค่รอว่าสักวันหนึ่งจะมีคำตอบจากในถ้ำนี้มาตอบ ว่าจะช่วยอาณาจักรยังไง แต่เขารอจน ไม่สามารถรอมาเรื่อยๆจนไม่สามารถออกไปได้อะไรอย่างนี้เขาเหมือนเขาติดติดพันกับการรออยู่อะไรประมาณนี้อ่า ทำให้เหมือนผูกมัดตัวเองกับอยู่ในสถานที่นั้นแล้วรอคำตอบที่หวังว่ามันจะมาช่วยอาณาจักรได้ ซึ่งแต่ แต่ตัวของไอ้กบแชมป์ตัวนี้ที่มากับเราแล้วก็เจ้าหญิงคนนี้ที่มากับเราก็ คิดได้ว่าจริงๆแล้วถ้ำนี้มันไม่มีคำตอบอะไรให้หรอก รอต่อไปก็ไม่ไม่น่ามีประโยชน์ก็เลยออกมาดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับผมประมาณนั้นเลย แต่เจ้าหญิงแต่ละคนที่มาก่อนหน้านี้ไม่ไม่ได้กลับออกไปก็เพราะว่าสิ่งนี้เพราะว่าเขารออยู่นี้แต่กบตัวนี้กับเจ้าหญิงตัวนี้เลือกที่จะออกมาเผชิญกับความจริงว่ามันไม่มีทางช่วยอาณาจักรได้หรอกอะไรประมาณนี้ครับ ต้องมีคนมาจัดการเรื่องราว พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เพราะพระเอกมาแล้วไงล่ะ <laughs> ก็คือตัวเอกเรามานั่นแหละก็เลยน่าจะจัดการเคลียร์เรื่องราวนี้ได้หมดนะคิดว่า ซึ่งก็ จะเป็นอะไรก็ต้องรอดูต่อไปมังกรร้ายที่มาบุกโจมตีอาณาจักรคืออะไรและเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับผม ก็ <laughs> ก็เมื่อไหร่มันจะบินเสร็จเนี่ย <laughs> ผมสรุปจนไม่รู้จะสรุปยังไงแล้วเดี๋ยวมันก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเรื่องราวทั้งหมด อ่าโอเคครับ ผ่านฟ้า ผ่านฟ้าประดับประดับดาวแมว ไปพร้อมอิกิมาโช จุยเทกุไซเปิดระวังด้วยเด้อ ทัสเกเตะ ช่วยช่วยด้วยอ่ะทัสเกเตะให้หมุนอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะหมุนหมุน โอเคได้แล้วมั้งเย่ เมืองเหลือคอนสเตลเลชันว้าวทหารจิ๋ว ไปลากเพื่อนมา นี่หรือราชา
あんたたちの功績。ナ、ナビア？
เปิดวาร์ปแป๊บ ลูกศรชี้ด้วยเฮ้ยมีคนบุกมาเปิดสิ ตีไม่เข้า อือเหลือเขาไปนู่นอ่ะ ไปยังไงนะเงี้ย โอเคปึ๊บมันถูกทางไหมเนี่ย
どうぞ。
เยี่ยม thank you โอเคถูกทางอืมโอเค ปึ๊บเย่ นั่งรถไฟเหินไม่หา วางโอเคไป อ่า วางอ่าวางให้อย่างรวดเร็วอ้าวไม่ใช่อ่ามันก็นั่งวางได้อยู่ ยังง่วงเลยมามาต่อกันไป ไปถัดไปไปออกเดินทางกันดีกว่าสถานีต่อไปเป็นอดีตหรือเป็นอนาคตดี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  ไม่ใช่แล้วมันมาร์ไรเดอร์เดดโอคนพวกนี้คุ้นๆนะเนี่ยฝั่งทะเลนั่น จัดการศัตรูหมดเลยเป็นอิสระหรือเปล่าปูดปูดออกหนาลงเรื่อยๆเลยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแต่แค่มีหมอกเยอะไปหน่อย
足元に気をつけてお降りください。
終わりね。撤収。
ใครปาระเบิดแฟลชเมื่อกี้ไปกันต่อทำไมต้องหันมามองตรงกลางอ่ะหลอนเลยเนี่ยเฮ้ย เบรกด่วนงับสะพานขาด สมหมวกเลยใช่ผมชื่อสมหมวกเนี่ย
どうしてそこの芝生の上に寝か。
ก็ยังปากดีเหมือนเดิมครับผมไม่เจอกันนานก็ยัง
何をそんそんなにやりたいなら
เหมือนเดิมคงเส้นคงวาครับผม
君たちにやらせ。
gameplay ใหม่อ่ะให้ทำอะไรนี่เกตมังกรนี่ปะอันนี้ใช่เกตมังกรปะ คลิก เฮ้ย ตุ้ม เกตมังกร ไม่เหมือนเกตมังกรเลย ขึ้นไปยังไงอ่ะเออ
風よ。
ไม่เป็นไรอ๋อมันมีทางขึ้นให้
風よ。
เข้าไปอือเอาไปเลยติดตุ้มมี damage ไหม
急がなくて。
อ๋อ ไม่ไม่รู้มีไหมอ๋อในนี้มืดจังเอาไปตุ้มระเบิดอ่าจุดไฟให้อ๋อมีแต่ตัวละครทดลองใช้แม่เออเอ้ยนี่มันทหารอย่าเพิ่งรีบร้อนสิรอด้วยมันมีอะไรให้ combo กันได้บ้างเนี่ยทีมเนี้ยดูสิมี damage ไหม ตุ้มโอเคไม่มี damage แต่ปิวได้ครับผมนั่นมันลานสู้บอสชัดๆเลยนี่หว่านี่มันเดวลินหรือเปล่าเนี่ยมีแขนโอเคโจมตีกลับไปได้ตีมือไม่ได้โอเค รอไป ดูอะไรอีกเนี่ยต้องเดินทางกูรับจบอีกแล้ว ไม่รู้ที่ไหนแต่ก็ไปกันต่อ ผมวิเศษอลาดินเขาไม่น่าให้เราต้องสู้กับมังกรตอนนี้ มาอย่างเท่เลย ตกไปด้วยอีกคน น้องก็ตามมาด้วย ข้างล่างมีคำตอบของทุกอย่างอยู่ บันจี้จัมป์ว้าว
ドエムという魔女だ。
แม่มด เอ็มที่เขียนนิทานหมูป่า สร้างเรื่องราวของดูลินในโลกของการ์ตูนขึ้นมา
のドゥリンの物語を想像した。
ชื่อของจริงๆของเอ็มน่าจะชื่ออาเนียมั้งใช่ปะเจอกับโลกที่อยู่หน้าถัดไปอ๋อ
りすぎて次のページの世界まで貫通しちゃったの。
คนละนิทานคนละเรื่อง
そうい
ก็ยังปากแซบเหมือนเดิม
君がここの連中と一緒にいたいのは。
私はあまたの世界を渡り歩いた旅人として祝福を与える。
สุดยอด
あなたがど
เฮ้ย
翼と尻尾も。
นี่มัน ดูลินจิบิจิบิดูลิน อ่ะสุดท้ายเป็นแผนของอลิสนี่เอง
魔女に質問する権利がちゃの世界では
ไม่ใช่แผนของอลิสแต่
時に言葉や感情が
สัมผัสได้ถึงพลังจากหนังสือ
どんな呪文、あなたたちの魔法のおかげで
ก็เลยเข้ามาคุยด้วยนิดหน่อย อ๋อโอเคสุดท้ายก็เป็นแผนของอลิสแน่นอน
あなたたちがそう言うなら多分。
จบสักที ว้าวจบสักทีง่วงมากแล้ว เรื่องราวภายหลังรออีกสองวัน อีกสองวันเข้ามาเล่นได้ไหม
のよ。
สองวันจริงๆเลยขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ เฮ้ย พอกลับมาเจอคนหน้าคุ้น หมายถึงมานี่อ่ะอ๋อ พอดีอลิสเชิญมาแล้วมั้ง อ๋อว่าแล้วเนี่ยอลิสเชิญมา
思えば旅人にパ
ไหนโคเล่เอ้ย ยืนคนเดียว ยืนเดียวดายลำพังและวาเววันนี้จะโคเล่
ここの、おお、
แล้วก็ bye bye นะ
さすが
อ่า ตรงนี้ เอ้ย มีคนคุ้นเคยมาอีกแล้ว
風よ。
แต่แกไม่ได้มีหน้าตาแบบนั้นซะหน่อย
から。
แล้วการนินทาลับหลัง
ならば背後から。
ไปที่ทะเลสาบดีกว่า ทะเลสาบฝั่งนู้นเลยดีกว่า นอนเบียวก็มา
三千世界を見渡す断通の目に映る光景は
<laughs> แล้ววันเดอร์เลอร์กูมี ตัว สัตว์เลี้ยง อันนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงระเบิดปรมาณูก็มาด้วย
決して。
เอ้ย มาพร้อมกับเจ้าชายช็อกขาว ลูกของอาจะฟื้นคืนชีพกลับมา อ๋อ ของโกใช่ไหม ดูรินกำลังจะฟื้นกลับมา โอ้โหบอกเลยว่า
非常にゆっくりとだけど、
รออีกไปสักห้าปีครับผม เดี๋ยวดูรินก็ฟื้นขึ้นมาเองแหละ
すでに傾向はあら。
น้องหวานบอกเกี่ยวอะไรกับพูดด้วยเนี่ยวันเดอร์เลอร์บอกโดนใช้อีกแล้ว กูโดนใช้อีกแล้ว ถึงแม้จะบอกยุ่งยากแต่ปากไม่ตรงกับใจนะนี่มันซินเดอเรลล่านี่หว่าค่อยๆคิดทีหลังแล้วกัน ทีหลังอีกสักประมาณ สาม สี่ ห้า ปีอะคือภาพ ลองนั่งสิได้ไหมอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป้าหมายอยู่ที่เมือง Sumeru ดูสิ มีอะไรเจ๊ะ ไปเที่ยวกันนี่หว่าใช่ป่ะ ไปเที่ยว มีหนังสือ light novel มานี้มาใหม่ เนื่องด้วยความที่ว่า quest ตรงนี้มันน่าเบื่อตัดทิ้งไปเลยแล้วกัน ซึ่งก็มาสรุปแบบง่ายๆแล้วกัน อารมณ์ quest ง่ายๆก็จะประมาณว่าเราไปเช่าหนังสือโคนันมา และเราดันเผลอวงชื่อตัวของฆาตกรไว้ ซึ่งคนที่ทำอย่างนั้นก็คือคาเว่นั่นเอง เขาจึงรับผิดชอบด้วยการตามหาหนังสือเล่มนั้น เพื่อซื้อมาไว้เองและชดใช้ ที่ตัวของเขานั้นไปทำลายหนังสือของห้องสมุด ซึ่งพอเขาเจอหนังสือกลับพบว่าหนังสือที่เขาทำวงไว้ มีคนหลายๆ คนช่วยวงตัวละครในหนังสือ เพื่อไม่ให้เป็นการ spoil ว่าฆาตกรที่แท้จริงของ light novel คือใคร จบปิ๊ง happy ending แต่ผมง่วงมากเลยตอนเล่น quest นี้ แม่เหมือนจะมี quest อีกอันหนึ่งเกียรตามแล้วเว่า ไปบินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงใจเย็นใจเย็นไหน quest อยู่ไหน quest อยู่ไหนฟูฟูฟูสวัสดีจ้าทำไรอะแอสนอ มาเรามาตั้งประภาคารให้มันตรงกันอยู่ครับผม ยกสุดกำลังจะไหวอ่ะไม่ไหวครับผม ลองผลักดูดิ ไม่ได้ ไปโดนใช้โคมไฟไปแขวนอีกแล้วไปนู่น warp มีครับผม <laughs> เปิดไปก่อนแล้วโว้ย ต้องมาขออนุญาตเจ้าของก่อนซะด้วยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจะแขวนดวงดาวไว้บนท้องฟ้าเหรอจงไปถวายของให้เทพธิดาสิสามองค์ตรงนั้นนะครับผมได้ครับโดดถึงไหมคิดว่าไม่ถึง ป้าเปล่ารวดเร็วทันใจตามแต่ละอันไปอ่ะเอ้ยพีเรียดเชส แมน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 เอ้ยชอ อะไรยะ ลักซูเรียเชสเอ้ยนี่มันเรือใน patch หนึ่งจุดหกเอ้ยนี่มันเจ้านกไอ้ไอ้ฤดูร้อน patch สองจุดหกมั้งอ่ะไอ้ลูกบอลระเบิดสักอันหนึ่งอ่ะสองจุดหกสักอันหนึ่งสามจุดแปด แล้วสักอันหนึ่งหนึ่งจุดหกอะจำไม่จำไม่ได้ผมฐานในชี้เรียบร้อยต้องถวายเพิ่มอีกสองชิ้นน่ะไปไปทำหาของมาถวายครับผม
どうぞお受け取り。
เราได้ดาบมาแล้วไปอธิษฐานเอาไปเลยความปรารถนานี่ไง โคมไฟ เรียบร้อย ในที่สุดแสงก็ส่องประกายอีกครั้งหนึ่งเพื่อนของเจ้าหุ่นบล็อกก็สามารถกลับบ้านมาได้แล้วนี่กลับมาแล้วจบเรื่องราวก็จบแบบ happy ending ง่วงแล้วไปหมดแล้วเว้ย บ๊ายบายครับทุกคนก็โชคดี quest หมดแล้วมั้งอือหมดแล้วแหละ
あ、あっちに誰か住んでるっぽいよ。
むのは一旦中止だ。まずいぞ。
私の手を貸そうか？
เชื่อมต่อเส้น ปึ๊บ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 โอเคอ่ามาตรงนี้เรียบร้อยโอเคขึ้นขวาซ้ายลงอ่าอ๋อนี่ไง นี่ไงแค่เราต้องคิดกลับด้านขึ้นซ้ายขึ้นไปทางซ้าย เรียบร้อย มียากกว่านี้ไหมครับผมตอนนี้เหมือนเราจะต้องหนีนะเกิดอะไรขึ้นน่ะเจ้าแดงโดนฆ่าคุณนักสืบคุณทีนั้นคือคนร้าย คือเอาขอขว้างและเด้งคนร้ายก็คือแกนั่นแหละแกจะหนีจากเราพ้นน่ะไม่มีทางหรอกบอกเลยอือ <laughs> เท่ดีแล้วเนี่ย กุญแจกุญแจกลับไปเสียบ เรียบร้อย โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ดูความน่ารักสดใสของน้องเนโกมาต้าตัวนี้น้องบ๊ายบาย